สวัสดีค่ะทุกคนในเช้าวันนี้นะคะ น้องญาญ่าเริ่มการทำงานค่ะ กับพี่แอนดี้นะคะ แต่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นงานอะไรนะคะ ต้องรอติดตามกันค่ะ เป็นภาพเก็บตกจากทริปที่พี่บาพาไปเที่ยวสัมพรานค่ะ คู่นี้เนี่ยเขามีศิลปะในการถ่ายภาพค่ะ และนี่ก็คือน้องพะโล้กับพี่แบร์อย่าแกล้งน้องพะโล้นะคะพี่แบร์ ส่วนต้นนี้ที่น้องย่าถ่ายมานะคะก็คือต้นโชคเก้าชั้นค่ะ ปลูกดีนะคะเป็นไม้มงคลประจำบ้านได้ แอดคิดว่าน้องญาญ่ากำลังคิดอยู่ว่าจะเอาต้นไหนกลับบ้านดีนะ และที่สำคัญค่ะญาญ่าได้เรียนรู้การปลูกผัก ที่เกาะไม้เลื้อยแบบนี้นะคะ ดีจริงๆ คนสวยเราเนี่ยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ส่วนทางด้านสุดหล่อน้อง Nadech ของเรา วันนี้ต้องออกกำลังกายค่ะ เพราะเมื่อวานกินเยอะ
โถ โถ สงสาร
โธ่น่าสงสารจัง ต้องกินสลัดผัก ส่วนคนสวยของเรา วันนี้มีงานถ่ายกับแพนทีนแน่นอนเลยค่ะ น่ารักจริงๆน้องย่า และล่าสุดค่ะ อันคัต